กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปเมนูใหม่ได้ที่เข้าครัวกันเถอะ MJ Kitchen ส่วนผสมของแป้งเครป แป้งเค้ก 200 กรัม ไข่ไก่เบอร์1 6 ฟอง นมสดรสจืด 750 กรัม น้ำตาลทราย 85 กรัม เนยละลาย 100 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนโต๊ะ เริ่มลงมือทำแป้งเครปเลยนะคะ เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 6 ฟองนะคะ ตอกลงไปในชามผสมค่ะ ตีไข่พอแตกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ 85 กรัม พอน้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะใส่เนยละลาย งั้นเราก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นมค่ะ 750 นะคะ มิลลิลิตร นมสดรสจืดค่ะ 750 มิลลิลิตร หรือ 750 กรัมนะคะ ได้ส่วนผสมของของเหลวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งค่ะ ใช้ตะแกรงนะคะสำหรับร่อนแป้ง แป้งสาลีสำหรับทำเค้กนะคะ 200 กรัม เทลงไปบนตะแกรงนะคะ แล้วก็ร่อนใส่ แบบนี้นะคะ เอามือคั่นเอาไว้ แล้วก็กระแทกตะแกรงลงไป ถ้าเป็นเม็ดๆ หรือว่าเป็นจับเป็นก้อนเนี่ย เราก็จะใช้มือช่วย แล้วก็ผสมแป้งกับส่วนผสมของของเหลวนะคะ ให้เข้ากัน ผสมแป้งเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้แล้ว แป้งไม่จับเป็นเม็ดแล้วนะคะ ก็พักไว้อย่างน้อย 30 นาทีค่ะ การผสมแป้งเครปนะคะ สามารถทำไว้ล่วงหน้า 1 วันก่อนที่เราจะทอดแป้งได้นะคะ ซอสมิกซ์เบอร์รี่นะคะ ส่วนผสมมีเบอร์รี่นะคะ รวมแช่แข็ง 100 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 30 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนชาค่ะ วิธีทำซอสมิกซ์เบอรี่ เราก็จะนำมิกซ์เบอรี่แช่แข็งนะคะ ไปปั่นให้ละเอียด เทใส่หม้อค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ 30 กรัม คนส่วนผสมนะคะ ให้พอเข้ากันแล้วก็เปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ ตอนนี้ซอสมิกซ์เบอรี่ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดเตา ยกซอสออกจากเตานะคะ แล้วค่อยเติมน้ำมะนาวค่ะ ยกหม้อซอสมิกซ์เบอรี่นะคะ ออกจากเตา แล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ซอสมิกซ์เบอรี่นะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ส่วนผสมของไส้ครีมสดนะคะ วิปปิ้งครีม 400 มิลลิลิตร น้ำตาลไอซิ่ง 100 กรัม วานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ใช้ความเร็วสูงสุดเลยค่ะ ลดความเร็วลงนะคะ แล้วเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 100 กรัม วานิลา 1 ช้อนชาค่ะ ตอนนี้วิปปิ้งครีมก็เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีรอยตะกร้ออยู่บนด้านบนนะคะ ตีไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เห็นเป็นริ้วๆแล้ว แสดงว่าวิปปิ้งครีมของเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ เราก็จะคนแป้งนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมลงไปทอดในกระทะค่ะ เกลี่ยแป้งให้ทั่วนะคะ ค่อยๆกลิ้งแป้งให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แป้งสุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพลิก พอแป้งสุกนะคะ เราก็นำแป้งที่ทอดเสร็จแล้วไปพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการนำวิปปิ้งครีมนะคะ แต้มตรง กลางถาดไว้สักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ นำแผ่นแป้งวางนะคะ ที่เราเอาวิปปิ้งครีมทาข้างล่างเนี่ย แผ่นแป้งจะได้ไม่ดิ้นนะคะ เวลาเราปาดครีม ค่อยๆปาดค่ะ ปาดวิปปิ้งครีมทั่วแล้วนะคะ เราก็ทำชั้นต่อไปเลยค่ะ นี่ก็จะ ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมด้านบนนะคะ ต้องไปแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 6 ชั่วโมงให้เค้กเซ็ตตัว แล้วถึงจะจัดเสิร์ฟพร้อมกับ ซอสมิกซ์เบอร์รี่ได้นะคะ ตอนนี้เค้กของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็น 6 ชั่วโมง เดี๋ยวก็จะมาตกแต่งแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะคะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เครปเค้กนี้นะคะ ได้ประมาณ 3 ปอนด์นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 8 ชิ้น เราก็ตกแต่งนะคะ ด้วยเกล็ดช็อกโกแลตค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะหั่นนะคะ ตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ หั่นแล้วก็เช็ดมีดให้สะอาดนะคะ ด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น ตัดเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ เครปเค้กเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ